สำหรับในเรื่องของริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ สยบด้วยตัวนี้เลยจ้าไฮยาวิตามินซีเซรั่มนะคะ ตัวนี้เนี่ย มีส่วนผสมของน้ำแร่เจจูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนโยนกับผิวนะคะ ใครที่มีปัญหารอบดวงตา ไม่มีงบประมาณที่จะซื้ออายเจลที่ราคาแพงๆนะพี่นุชแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ใช้แทนอายเจลได้ดีมาก จะเห็นเลยว่าทุกคลิปนะคะ พี่นุชจะทาใต้ตาก่อนนะคะ ก็คือจะลงเซรั่มใต้ตาก่อน แล้วก็ทา แบบนี้นะคะ ช่วยลดอาการบวม ผิวรอบดวงตาอ่อนล้าดำคล้ำได้ดีมากเลยนะคะ แนะนำเลยว่าให้เอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาที่เราเอาออกมาใช้นะเวลาสัมผัสลงสู่ผิวหน้าเนี่ย ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากเลยนะคะ หรือถ้าบางคนไม่ชอบที่จะ เอา เขาเรียกอะไร เอาหลอดเนี่ยสัมผัสกับผิวหน้าโดยตรงก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็หยดลงฝ่ามือแบบนี้ นะคะ2หรือ3หยดแล้วแต่ ความต้องการนะคะ แล้วก็วอร์ม แล้วก็ใต้ตาก็เหมือนเดิมนะคะ ใต้ตาเนี่ยให้ใช้นิ้วนางนะคะ จะเป็นนิ้วที่ลงน้ำหนักน้อยที่สุดนะคะ เนี่ยรอบดวงตาให้ลากแบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือก็สามารถที่จะทาลำคอได้ด้วยนะคะ รับประกันเลยนะคะในเรื่องของริ้วรอยนะคะ เห็นผลเพียงสัปดาห์แรกที่ใช้นะคะ3วันเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า รูขุมขนนะคะรูขุมขนเรากระชับดูเล็กลงผิวดูเนียนละเอียดนะคะริ้วรอยตื้นๆเนี่ยแทบจะหายไปเลยนะคะ ส่วนริ้วรอยที่ลึกเนี่ย จางลงแน่นอนนะคะเนี่ยดูเห็นไหมหางตาพี่นุชเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ จะมีเฉพาะใต้ตาเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่นุชนอนดึกนะคะพี่นุชนอนดึกมากๆ ถ้าวันไหนที่ไม่ได้แพ็คงานดึกก็จะมีในเรื่องของ ดูซีรีส์ <laughs> นะคะ แล้วก็เวลาที่ลูกค้านะคะ หลายๆคนนะคะ ลูกค้าหลายๆคนเลยพี่นุชเห็นทักมาในช่วงของตอน ดึกๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบนอนดึกเหมือนกัน พี่นุชก็ยังอยู่ตอบแชทตอบไลน์ให้นะคะนี่เพราะฉะนั้นตัวช่วยที่ดีสำหรับคนนอนดึกลดเลือนริ้วรอยนะคะ ตัวนี้นะคะดีมากๆเลย แล้วก็ feedback ของลูกค้าตัวพี่นุชเนี่ยไม่ได้เป็นสิว แต่ feedback ของลูกค้าที่กลับมาในไลน์ที่เป็นสิวเนี่ย ส่วนใหญ่จะบอกว่า สิวอักเสบเนี่ย แห้งไว สิวอักเสบยุบไวมากนะคะ ลูกค้าคนไหนที่เป็นสิวก็อยากให้ลองดูนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบทาครีม ชอบความบางเบา ชอบเนื้อบางเบา แนะนำเซรั่มตัวนี้เลยค่ะ